สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการตั้งค่าไฟพานะครับให้เปลี่ยนสีตามเสียงเพลงโดยที่เราไม่ต้องใช้บอร์ดควบคุมนะครับอันดับแรกเลยเรามาที่ปุ่มเมนูนะครับ แล้วเลื่อนนะครับกดไปเลื่อนหา ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เลยมาละ อีกนิดนึง ตัวนี้นะครับแล้วก็กด enter อ่ากดไม่ทันเดี๋ยวเอาใหม่ อ่ามันจะเป็นคำว่าเนี่ยนะครับ S O อ่าตัวนี้ อันนี้นะครับ S O ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็น O หรือเป็นตัวอะไรเนี่ยนะครับไม่รู้นะแต่อ่าน ให้เข้าใจตรงกันนะครับเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนสีตามเสียงนะครับเดี๋ยวเราลอง อจริงๆเราพูด ใส่นี้นะครับหรือเสียงดังๆอย่างเวลาเราไปเปิดเพลงนะครับเขาก็จะเปลี่ยนสีแต่ทีนี้เราผมจะแทนด้วยการเคาะนะครับเนี่ยผมจะ เป็นข้างในจะมีไมค์รับเสียงนะครับไมค์อยู่ที่บอร์ดตัวนี้ รับสัญญาณเสียงนี่นะครับถ้าเราเคาะก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะครับเหมือนถ้าเราพูดนะครับเราตะโกน เสียงเพลงดังๆนะครับนี่สีก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะครับนี่ เปลี่ยนโดยอัตโนมัติเราไม่ต้องใช้บอร์ดนะครับอันนี้ผมจะเคาะลองลองดีดดูก็ได้เนี่ยนะครับ เขาจะมีไมค์รับสัญญาณอยู่ข้างในนะครับจะเปลี่ยนสีไปแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ละโคมก็อิสระเลยนะครับถ้าเราไม่ใช้บอร์ดหรือเราไม่มีบอร์ดนะครับ กรณีต้องการให้เปลี่ยนสี อ่าก็แบบนี้ไปเลยนะครับ ใช้งานง่ายๆ เพียงแค่เราตั้งตรงคำว่าเมนูนะครับกด เลื่อน เลือกโหมดนะครับให้ขึ้นตัวนี้นะครับ S O ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ทำตามกันดูนะครับสำหรับใคร มือใหม่ที่ยังไม่มีบอร์ด ใช้งานนะครับมีแต่ไฟหรือว่าบอร์ดเสียนะครับ ก็ลองใช้โหมดนี้ดูได้นะครับใช้ย้อม เวทีนะครับย้อมรูปภาพอย่างนี้ได้เหมือนกันนะครับตามบอร์ดลองใช้กันดูนะครับในโหมดนี้